ขอต้อนรับเข้าสู่ PUBG Mobile เวอร์ชัน3.0 เรามาพร้อมโหมดทีมใหม่อย่าง Shadow Force อัปเดต World of Wonder อัปเดตโหมดคลาสสิก อัปเดตซีซั่นและอื่นๆอีกมากมาย ไปดูกันเลย ขอต้อนรับสู่ Shadow Force อาวุธประชิดที่ทรงพลังที่สุดของเราอย่าง Shadow Blade พร้อมแล้ววันนี้ มาพร้อมโหมดโจมตีสุดพิเศษ ฟันเพื่อสร้างไอแห่งดาบ ซึ่งสามารถโจมตีศัตรูในระยะไกลได้ สิ่งนี้จะช่วยเสริมจุดอ่อนด้านระยะการโจมตีที่ค่อนข้างสั้นของอาวุธประชิด นอกจากนี้เรายังสามารถใช้สกิล Draw Slash เพื่อพุ่งชนในระยะสั้นๆอย่างรวดเร็ว และสร้าง damage จำนวนมาก ช่วยให้การหลบหนีกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำหรับศัตรูของคุณ ยิ่งไปกว่านั้น Shadow Blade ยังมาพร้อมกับอีกฟีเจอร์ที่แข็งแกร่งยิ่งกว่า Assault Blade เมื่อศัตรูยิงคุณจากด้านหน้า Shadow Blade จะบล็อกกระสุนโดยอัตโนมัติ ในช่วงเวลาสั้นๆสำหรับแถบการบล็อกจะอยู่ด้านล่างตัวละครของคุณ มาพร้อมสัญลักษณ์แสดงระยะเวลาที่คุณสามารถบล็อกได้ เมื่อถูกใช้จนหมด คุณจะไม่สามารถบล็อกกระสุนได้อีก แต่ไม่ต้องกังวล เพราะแถบการบล็อกจะฟื้นฟูอย่างรวดเร็วเมื่อเวลาผ่านไประยะหนึ่ง ฟีเจอร์นี้จะช่วยให้คุณสามารถสงบลงเมื่ออยู่ภายใต้ความกดดันจากการโจมตีของศัตรูได้ เมื่อการต่อสู้กำลังจะจบลงก็ใช้สกิล Draw Slash เพื่อส่งศัตรูของคุณกลับบ้านเก่าเลย โดยสามารถเก็บได้จากสิ่งก่อสร้างทีมใหม่ เข้าร่วมกับเราและยึดสมรภูมิต่อสู้ด้วย Shadow Blade เลย ในการอัปเดตครั้งนี้เรายังได้เปิดตัวไอเทมใหม่อย่างตัวแทนสอดแนม ขว้างเพื่อใช้งาน ซึ่งจะสร้างร่างโคลนนิ่งของตัวคุณเอง ที่คุณสามารถควบคุมเพื่อสอดแนมศัตรูได้ โดยร่างโคลนนิ่งจะไม่สามารถสร้าง damage แต่จะมีเสียงขณะเคลื่อนที่ ซึ่งจะยังคงปรากฏบน minimap ของศัตรู สามารถทำให้ศัตรูสับสน และก่อกวนการตัดสินใจของพวกเขาได้ รวมถึงยังสามารถใช้ตะขอเหินเวหาได้อีกด้วย เมื่อร่างโคลนนิ่งถูกกำจัดหรือระเบิดด้วยตัวเอง ศัตรูที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงจะถูกผลักออกไประยะหนึ่ง อย่าลืมระวังด้วยว่าขณะกำลังควบคุมร่างโคลนนิ่งอยู่นั้น ร่างจริงของคุณจะยังคงอยู่นิ่งอยู่กับที่ ซึ่งมีโอกาสที่คุณจะถูกซุ่มโจมตีได้ ใช้ตัวแทนสอดแนมเพื่อเซอร์ไพรส์ศัตรูกันเลย ในเวอร์ชัน Shadow Force เราได้นำไอเทมเก่าที่ได้รับการอัปเกรดกลับมา ซึ่งก็คือไอเทมแบบพกพาชิ้นใหม่ ตะขอเหินเวหา โดยเป็นการผสมผสานระหว่างคุณสมบัติของตะขอเกี่ยวและเครื่องร่อน ช่วยให้คุณไปยังจุดหมายปลายทางที่ไกลกว่าเดิมได้ เมื่อใช้ควบคู่กับ Shadow Blade คุณจะสามารถเข้าประชิดตัวศัตรูได้อย่างรวดเร็ว และกำจัดพวกมันได้อย่างง่ายดาย สิ่งนี้จะช่วยให้คุณเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น และไปยังสถานที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น เพื่อกำจัดศัตรูแบบที่ไม่ให้พวกเขาตั้งตัวได้ทัน ในเวอร์ชันใหม่นี้เรายังได้อัปเกรดและปรับปรุงบางส่วนของเขตเมืองเก่า โดยเก็บสิ่งที่ทุกคนคุ้นเคยไว้ 70% และเพิ่มสิ่งใหม่อีก 30% ตัวอย่างเช่น เราได้เพิ่ม zipline แบบถาวรระหว่างอาคารมากมาย ใช้สิ่งนี้เพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น และกำจัดศัตรูด้วยวิธีที่ไม่ว่าใครก็คาดไม่ถึง นอกจากนี้เรายังได้เพิ่มตำแหน่งการยิง สิ่งก่อสร้างแห่งใหม่ และทางเดินมากมาย รวมถึงคลัง supply และประตูลายพรางที่ถูกซ่อนเอาไว้ ค้นหาให้เจอเพื่อรับ supply สุดพิเศษ แล้วมาสำรวจ Shadow Outpost ไปพร้อมกัน ถูกกำจัดเร็วเกินไปเหรอ ไม่ต้องห่วง เพราะว่าเราได้เพิ่มกลไกการคืนชีพในเวอร์ชันใหม่อย่าง สมรภูมิคืนชีพสำหรับฟีเจอร์เรียกเพื่อนร่วมทีมกลับมาจะยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่เราได้เพิ่มตัวเลือกในการคืนชีพเพิ่มเติม รวมถึงจากการใช้บัตรคืนชีพ ไม่ต้องชมการรบและเฝ้ารออีกต่อไปกำจัดศัตรูในสมรภูมิคืนชีพ และช่วงชิงโอกาสคืนชีพให้ตัวคุณเองกันเลย โดยสมรภูมิคืนชีพจะเริ่มขึ้นในเวลาที่กำหนด เมื่อเริ่มต้น ผู้เล่นที่ถูกกำจัดจะถูกส่งไปยังสมรภูมิต่อสู้ตามที่กำหนด เพื่อทำการต่อสู้ด้วยอาวุธแบบสุ่มสำหรับแผนที่สมรภูมิคืนชีพจะมีการสุ่มสร้างอาวุธและ supply อื่นๆ เพื่อให้คุณสามารถสลับใช้ได้อย่างอิสระ ขณะเดียวกันสนามต่อสู้จะถูกแยกออกจากภายนอกด้วยโซนแยกตัว ซึ่งคุณจะไม่สามารถออกจากโซนแยกตัวได้เมื่ออยู่ในสมรภูมิคืนชีพ มิฉะนั้นคุณจะถูกกำจัดทันที โดยจุดคืนชีพจะค่อยๆเปิดเมื่อเวลาผ่านไประยะหนึ่ง โต้ตอบกับจุดคืนชีพเพื่อคืนชีพทันที และเข้าร่วมแมตช์ Battle Royale ตามปกติอีกครั้ง แต่อย่าลืมระวังด้วยว่า คุณจะสามารถคืนชีพได้สูงสุดแมตช์ละ 2 ครั้ง และทุกอย่างจะจบลงหากคุณถูกกำจัดอีกครั้งหลังจากนั้น ฝ่าออกไปและออกล่าศัตรูที่ซุ่มอยู่กันเลย ในการอัปเดต World of Wonder ครั้งนี้เรายังได้เพิ่ม gameplay สุดมันอย่าง Blade Ball สัมผัสประสบการณ์ gameplay รูปแบบใหม่พร้อมกับ Blade Ball กันเลย นอกจากนี้เรายังได้ปรับปรุงโมดูลภายนอกใน World of Wonder ยิ่งไปกว่านั้น เรายังได้เพิ่มอุปกรณ์ gameplay มากมาย และการปรับปรุง skill ชุดแฟชั่น รวมถึงการสลับตัวละคร เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ประสบการณ์ World of Wonder ของคุณดีขึ้นได้อย่างแน่นอน สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากวิดีโออัปเดต World of Wonder ในเวอร์ชัน 3.0 โหมด Battle Royale Classic จะได้รับการอัปเดตครั้งใหญ่ อันดับแรกเราจะมาพูดถึงปืนและพาหนะ ขณะนี้ Sniper Bolt Action จะสามารถยิงทะลุศัตรูได้แล้ว สัมผัสความตื่นเต้น จากการทำแต้มโดยกำจัดคูณ 2 ได้ในนัดเดียว ขณะนี้คนขับจะสามารถฟื้นฟูตัวเองขณะขับรถได้แล้ว รวมถึงการเพิ่มสกูตเตอร์ในเอรังเจลมิรามาและลิวิก ต่อมาเราได้ปรับปรุงการเคลื่อนไหวพื้นฐาน รวมถึงการเล็งผ่านศูนย์เล็งเพื่อประสบการณ์ในเวอร์ชั่นใหม่ที่สะดวกสบายมากขึ้น โดยไม่ส่งผลกระทบต่อความลื่นไหลของเกม จากการอัปเดต Shadow Force Metro Royale ก็ได้ต้อนรับการอัปเดตครั้งสำคัญ ครั้งนี้เราได้เพิ่มแผนที่ใหม่ Arctic Base ที่นี่มาพร้อมรางวัลมากมาย รวมถึงภูมิประเทศที่หลากหลาย ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสบการณ์ความสนุกใน Metro Royale ให้คุณได้อย่างแน่นอน ขณะเดียวกัน เรายังได้เปิดตัวบอสใหม่ 3 แบบ แต่ไม่ต้องกังวล ยิ่งท้าทายมากเท่าไหร่ รางวัลก็ยิ่งดีมากเท่านั้น มาร่วมกันท้าทายบอสใหม่เพื่อชิงรางวัลสุดพิเศษไปพร้อมกัน นอกจากนี้ เรายังได้เพิ่มอาวุธใหม่และปรับปรุงระบบทักษะขั้นสูงรวมถึงกระเป๋าสะพายสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดตามได้จากวิดีโออัปเดต Metro Royale สุดท้าย เตรียมพบกับ Cycle 6 ซีซั่น16 ที่มาพร้อมภารกิจซีซั่นมากมาย รวมถึงรางวัลสุดพิเศษ gameplay ใหม่ ความท้าทายครั้งใหม่ สำรวจเวอร์ชัน Shadow Force และฝากชื่อของคุณไว้ในฐานะ Master of Shadows สำหรับโหมดทีมใหม่อื่นๆ สามารถติดตามได้ที่กลุ่ม community อย่างเป็นทางการ Winner Winner Chicken Dinner แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า